Good afternoon, everyone. สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้มาพบกับครูสาวนะคะ ในวันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์นี้จะสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้เราจะมาพบกันเรื่องอะไรคะคลิปวันนี้ก็คือการใช้ verb to do นะคะ verb to do เนี่ยมันจะมีอยู่สอง verb ก็คือ หนึ่ง verb to do ที่เป็น verb แท้กับ verb to do ที่เป็น verb ช่วยอ่ะทีนี้วันนี้นะคะคุณครูจะมีคลิปให้น้องฟังให้น้องดูน้องตั้งใจดูนะคะว่า verb to do ที่เป็น verb แท้อ่าแปลว่าทำใช้เกี่ยวกับอย่างไรบ้างในประโยคนะคะ แล้วก็ verb to do ที่เป็น verb ช่วยใช้ในประโยคอะไรบ้างนะคะ ให้น้องตั้งใจฟังกับคลิปนี้นะคะ เอาละค่ะไปได้เลยนะคะ ฟังเลย
เคยนะคะ วันนี้ขุมจะมาสอนเรื่อง verb to do นะคะ verb to do ค่ะ verb to do มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ที่ขุมจะสอนค่ะ เด็กๆพร้อมกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ verb to do ที่ขุมจะสอนในวันนี้นะคะ มีสองตัวอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ มีคำว่า do แล้วก็ does นะคะ เราไปดูกันว่า do เนี่ยใช้ยังไงนะคะ do เนี่ยใช้กับประธานที่เป็น I you we แล้วก็ they ค่ะ หรือประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะหนึ่งอ่าประธานที่มีหลายคนนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง หลายตัวก็ได้นะคะ เช่น the students the children the boys the cats the rabbits ได้นะคะ ต่อมาค่ะเราไปดู does กันนะคะ does เราจะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ หรือ he she แล้วก็ it นะคะ หรือประธานที่มีหนึ่งคนหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างหนึ่งตัว a boy a girl a cat a dog a rabbit เป็นต้นนะจ๊ะ ง่ายใช่ไหม ดูกับ does แค่นี้เองนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ เราไปดูกันต่อค่ะ เขาบอกว่า verb to do เนี่ยทำหน้าที่สองแบบด้วยกันนะคะ ได้แก่หนึ่งกริยาแท้ในประโยค สอง กริยาช่วย เอ๊ะกริยาแท้กับกริยาช่วยต่างกันยังไงนะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ กริยาแท้นะคะก็คือทำหน้าที่เป็นกริยาแท้เป็นอ่าเป็นการกระทำด้วยตัวเองอะค่ะ เราจะดูเนี่ยจะมีความหมายว่าทำนะคะ ส่วนกริยาช่วยชื่อบอกอยู่แล้วเนาะก็คือต้องไปช่วยเขานะคะ ก็คือเราต้องไปช่วยประโยคเป็นประโยคคำถาม ไปช่วยในประโยคปฏิเสธนะคะ เอ๊ะพูดแล้วเด็กๆก็ยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหมว่า เอ๊ะมันแท้มันช่วยยังไงใช่ไหมคะ งั้นไปดูกันต่อเลยจ้า do ที่ทำหน้าที่เป็นกริยาแท้นะคะ ประธานที่เป็นเอกพจน์เนี่ย he she it นะคะ หรือว่าสิ่งสิ่งเดียวนะคะ เราจะใช้กับ does นะคะ เช่น she does her homework เด็กๆเห็นไหมคะว่า she เนี่ยเป็นประธาน กริยาก็คือ does เขาทำการบ้านของเขานะคะ does ตัวเนี่ยเป็นกริยาแท้ยังไง ก็คือเขาทำนั่นแหละ มีกริยาก็คือทำนะคะ เนี่ยเราเรียกว่ากริยาแท้นะคะ ว่าทำด้วยตัวเอง เหมือนกับ I eat I eat apple อย่างเงี้ย ฉันกิน apple อย่างเงี้ย เป็นต้น eat ก็คือกริยาแท้นะคะ เหมือนกันค่ะ does ก็คือกริยาแท้นะคะ แต่ทีนี้ verb to do ใช่ไหมคะ he she it เราจะใช้กับ does นั่นเองนะคะ หรือถ้าประธานเป็น she เนี่ยกริยาต้องเติม s หรือ es ในโครงสร้างของประโยคนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนในในครั้งต่อไปนะคะ แต่อันนี้ให้เด็กๆจำว่า he she it ใช้กับ does นะคะ ต่อมาค่ะ ประธานที่เป็นพหูพจน์ I you we they นะคะ เราจะใช้กับ do นะคะ They do their homework พวกเขาทำการบ้านของพวกเขาเห็นไหมคะว่าเขาทำเนี่ยทำก็คือกริยาแท้ว่าเขาเนี่ยทำนะคะ โอเคนะ อันนี้คือกริยาแท้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ไปดู do ที่ทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยกันนะ do ที่ทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยนะคะ ช่วยอะไรหนึ่งก็คือช่วยประโยคปฏิเสธนะจ๊ะ ประโยคปฏิเสธเนี่ย เราจะใช้ do not นะคะ not เนี่ยแปลว่าไม่อยู่แล้วนะคะ ประโยคปฏิเสธก็คือไม่นั่นแหละ ก็คือไม่ได้ทำอะเนาะ ไม่ใช่ ห้ามทำอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะใช้ do not หรือรูปย่อเราเรียกว่า don't นะคะ หรือ does not รูปย่อของ does not เราเรียกว่า doesn't ระหว่างวางไว้ระหว่างประธานและกริยานะคะเราจะใช้ได้ทั้งสองแบบเลย รูปย่อหรือรูปเต็มก็ได้นะคะ อยู่ที่การใช้ของความสะดวกสบายของนักเรียนนะจ๊ะอ่ะเราไปดูประโยคกันว่า เอ๊ะนึกหน้าตาไม่ออกเลยว่าถ้ากริยาช่วยจะหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมอ่ะงั้นเรามาดูกัน เขาบอกว่า he doesn't play football นะคะ he เนี่ยเป็นประธานใช่ไหม he เป็นประธาน play เป็นกริยาใช่ไหม เขาเล่นฟุตบอลใช่ไหมถ้าเป็นประโยคปกติ แต่พอเป็นประโยคปฏิเสธเราต้องเอา do does มาช่วยนะคะ ก็เป็น he doesn't play football เขาไม่ได้เล่นฟุตบอลนะ ใช่ไหมคะ เขาไม่ได้เล่นฟุตบอล เห็นไหมคะว่ามันแตกต่างกันตรงที่ว่า ถ้าเป็นกริยาช่วยเนี่ย เรามีกริยาอยู่แล้ว เห็นไหม เราก็เลยเอา does not มาช่วย เราไม่สามารถเติม does เฉยๆได้นะ เราไม่สามารถเติม does เฉยๆได้ เพราะว่ามันจะเป็น verb มันจะกลายเป็น verb แท้ทันทีนะคะ มันก็จะจะจะซ้อนกันไม่ได้ เราต้องใช้เป็น does not นั่นเอง ต่อมา they don't read the book นะคะ They don't read the books ในประโยคเนี่ย ประธานก็คือ they ใช่ไหมคะ they เรารู้อยู่แล้วว่าต้องใช้ do ก็เป็น do not หรือ don't ส่วน read เนี่ยเป็นกริยานะคะ read เป็นกริยา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มีกริยาอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยต้องใช้ don't นั่นเอง ต่อมาประโยคมาดูประโยคคำถามกัน ประโยคคำถามนะคะ เราจะขึ้นต้นประโยคด้วย verb to do หรือ do does นั่นเอง ซึ่งจะเปลี่ยนไปตามประธานที่ครูบอกไปว่า ถ้าประธานเป็น I you we they เราจะใช้ do he she it เราจะใช้ does นะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะ Does he play football นะคะเขาเนี่ยเล่นฟุตบอลใช่ไหมนะคะ เห็นไหมคะว่าในนี้เขามีกริยาแท้อยู่แล้ว ใช่ไหมคะเนี่ยเราก็เลยเนี่ย do does เลยไปช่วยเขาให้สมบูรณ์มากขึ้นนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ Do they read the books นะคะ เหมือนกันเลยมีมีอยู่แล้วนะคะ they ก็ใช้กับ do แค่นี้เอง อย่าลืมนะคะ ถ้ามี do does ในประโยคกริยาจะไม่เติม s es เด็กๆเห็นกริยาที่ขุมวงไว้แล้วใช่ไหม สังเกตว่าจะไม่เติม s หรือ es เลยนะคะ เด็กๆได้ใช่ไหม รู้แล้วเนาะว่า do อันดับแรกเด็กๆต้องดูก่อนเลยว่า do ใช้ยังไง do ใช้กับประธานที่เป็น I you we they does ใช้กับประธานที่เป็น he she แล้วก็ it หรือประธานที่มีคนเดียวเราจะใช้ does นั่นเองนะคะ ถ้าหลายคนจะใช้ do นะคะ ทีนี้ do กับ does เนี่ยแบ่งออกเป็นสอง สองประเภทก็คือทำหน้าที่เป็นกริยาแท้กับกริยาช่วยนะคะกริยาแท้ก็คืออยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะกริยาช่วยก็คือมีหน้าที่ไปช่วยคนอื่นเขาไปช่วย verb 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 อีกตัวหนึ่งนะคะ อย่างที่ผมบอก โอเคนะ งั้นเด็กๆลองไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยนะคะ Fill do does don't does doesn't in the blanks นะคะ ให้เด็กๆเติม do does don't doesn't in the blank ลงไปในช่องว่างนะคะ Number one she go to the supermarket เด็กๆช่วยผมดูสิคะว่าประโยคข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นประโยคอะไร ผมใบ้ให้นะว่า ประโยคเนี่ยให้เด็กๆสังเกตที่
อ้าวละค่ะ สวัสดีค่ะอ่าฟังไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มีอ่ามีแบบฝึกหัดนิดนึงนะให้น้องใส่นะคะ ให้น้องใส่ do does don't หรือ doesn't in the blank blank แปลว่า ในอะไรคะ ในช่องว่างนะคะ ในช่องว่าง ทีนี้น้องจะใส่ do หรือ does ซึ่งอยู่ในประโยคคำถามเขาให้น้องสังเกตอะไรคะ สังเกตเครื่องหมาย question mark อ่าเมื่อไหร่ที่เป็นเครื่องหมาย question mark ปุ๊บหมายความว่าประโยคนั้นเป็นประโยคคำถาม ประโยคคำถามจะขึ้นด้วย do หรือ does อ่า ทีนี้น้องจะใส่ใช้ do หรือ does ก็ต้องก็มาดูตัวที่สองประธาน อย่างข้อที่หนึ่ง she อ่า she นี่น้องจะใส่ do หรือ does เห็นไหมคะ ส่วนประโยคที่ไม่มี question mark แน่นอนประโยคนั้นคือประโยคบอกเล่าปฏิเสธ หรือประโยคปฏิเสธ น้องก็ใส่อะไรคะ don't หรือ doesn't ทีนี้น้องจะใส่ don't หรือ doesn't น้องก็มาดูประธานอย่างข้อที่สอง they they เป็นประธานเมื่อ they เป็นประธาน they เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ลูกอ่าน้องต้องไปดูละ they เป็นเอกพจน์ถ้าเป็นเอกพจน์ใส่อะไร doesn't ถ้าเป็นพหูพจน์ใช้คำว่า don't เห็นไหมคะตามด้วยคำกริยา เห็นไหมคะตามด้วยคำกริยาแท้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องสังเกตว่าประโยคไหนเป็นประโยคปฏิเสธ หรือประโยคไหนเป็นประโยคคำถามที่หนึ่งให้สังเกตประโยคคำถาม จะมีเครื่องหมาย question mark อยู่ด้านหลังประโยคอ่าขึ้นต้นไป do กับ does นะคะ ถ้าไม่มีเครื่องหมายคำถามแน่นอนเป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธ น้องต้องใส่ don't หรือ doesn't นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้น้องทำนะคะ ให้ครูเฉลยเลยดีไหมอ่า เรามาเฉลยกันเลยนะคะ เรามาเฉลยกันเลยในคาบนี้ไม่ต้องคิดมากนะคะเอ่อเวลามันจะเยอะไปไหมอ่ะคุณครูเฉลยเลยนะคะ ต่อได้เลยค่ะ เฉลยไหมอ่ะไม่เฉลยดีกว่า ไว้ไว้คาบหน้านะคะ ต่อคาบหน้าดีกว่านะ โอเคสำหรับงั้นสำหรับวันนี้น้องไปดูแล้วน้องทำนะคะ ลงในสมุดก็ได้ หรือจะกระดาษก็ได้นะคะนะคะ แล้วก็มาเจอกันคาบหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะสำหรับวันนี้อ่า the last day วันนี้นะคะวันศุกร์นะคะ เรามาเจอกันอีกทีหนึ่งวันจันทร์นะคุณครูมาเฉลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่า goodbye see you again next week on Monday สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะคะ สวัสดี